สวัสดีครับผมอยู่กับช่องแม่นันแม่น้องไอติมนะครับ
ตอนนี้อยู่กับเสียงเสียง
วันนี้เรามาบุกป่ากระโพด อำเภอเสิงสางครับ วันนี้เรามาอยู่ในป่ากระโพดครับ วันนี้ สาวนุ่นมาด้วยครับ
วันนี้เรามาศึกษา
วิ่งตามนะครับ
ปลูกข้าวโพดนะคะ ก็ กะว่าเกี่ยวข้าวเสร็จใช่ไหม เราก็ไถ40ไร่หลังบ้านเราปลูกข้าวโพดทั้งหมดเลย
นานมีโครงการใหญ่ครับ สาวนุ่นเรามีโครงการใหญ่
เราจะได้ไม่ต้องซื้อเขา เกิดไม่เกิดนั่นอีกเรื่องหนึ่ง
นี่ครับ วันนี้เราอยู่กับวัยรุ่นกัมพูชานะครับ
มันซ้ำเขา
เอาบ่
ใช้อะไรที่มันไม่ซ้ำเขาได้ไหม
ทีมงานเขาไงเนี่ย
ก็มันซ้ำกับคนอื่นแล้ว เอาอย่างอื่น เอาอย่างอื่น
วันนี้เราอยู่กับ วัยรุ่นเขมรนะครับ ไปแล้วครับ ไปเข็นข้าวโพดออกจากไร่ครับเพื่อที่จะเอามาใส่รถ10 ล้อนะครับ นี่ก็ได้ประมาณครึ่งคันรถแล้วครับ ได้ประมาณ400 ลูกแล้วครับ นี่ครับป่าข้าวโพดครับ ที่เขายังไม่สับนะครับ ฝั่งนั้นจะมีข้าวโพด ปลูกข้าวโพดด้วยทุเรียนด้วยครับ ปลูกหลายอย่างครับ เดี๋ยวเราจะพาไปชม
กว่าจะได้กินทุเรียนก็
ต้นทุเรียนครับ
กว่าจะได้กินทุเรียนปลูกข้าวโพดได้ หลายรอบอ่ะ ทำไมอันนี้ไม่มีอันนี้มันวะ ไอ้นี่
เขาสับหมดไง
เหรอ เขาตัดเขาเอาอะไรตัดวะ
มีดเหรอ
มีดตัดเลย อันตราย ไปถึงมือเราขาดแน่นอน กระสอบนี้ อันนี้ก็สอบหนึ่ง ขนาดเก้าอี้นั่งอยู่เฉยๆยังเป็นสีแดง
<laughs> ขนาดเก้าอี้ยังเป็นสีแดงแต่คนเดินไม่ต้องพูด แดงหมด
อันนี้เป็นทุเรียน
เนี่ยครับ
ที่จะปลูกบ้านเรา
อันนี้เป็น เขาหักหมดแล้วนะครับนี่ครับ ไอ้ที่เหลือนี่ก็คือฝักที่เขาไม่เอานะครับเนี่ย
ไม่เอาของเขาอ่ะบ้านเราขายซิป
นะครับ
เฮ้ยมีหอยด้วยว่ะ
อันนี้เขาหักฝักหมดแล้วเหลือแต่เขาจะตัดสับนะครับ
เป็นอะไรวะ
ไร่สวนผสมนะครับมีต้นทุเรียนด้วยครับ
นี่แหละจะได้ตังค์หลายๆทางไงเขาทำไร่ผสมผสาน
ปลูกทุเรียนด้วยครับ
อันนี้ข้าวโพดอะไรวะ
นี่ครับ ฮะ
ข้าวโพดอะไร
ข้าวโพดซุปเปอร์ไง
ซุปเปอร์มาร์เก็ต
ซุปเปอร์มาร์เก็ต
นี่ต้นนี้ต้นใหญ่แล้วนะ ใหญ่
นี่ครับ จะเป็นร่อง ต้นทุเรียนนะครับ แต่ก็ปลูก
เขามาเป็นสวนเหรอ
กับข้าวโพดเสริม ไม่ดูดิ ต้นทุเรียนเขาสวยจน
โอ้ก็ดูดินเขาตัวเขาไปปลูกบ้านเราอะได้กินไหม ปีได้กินถ้าบ้านเรา
อันนี้เขาปลูกอะไร ตราว
เขาเรียกต้นอะไรนี่ เขาเรียกต้นอะไร
ไม่รู้ ตราว
ไรผสมไรผสม ไรผสมหลายๆอย่าง
บรรยากาศครับ
แล้วเขาก็ต่อสายน้ำสายดำนะ ตามร่อง
เนี่ยบอกให้ทำอย่างนี้เลย เอาไปใส่ขี้ควายเราไง
ขี้ควายตันนะ
เอาแต่น้ำมันใส่
โอ้
ต้องกรอง
เออต้องมีที่กรองไอ้ที่กรองอะตันก่อน
ทำที่กรอง
<laughs> แน่นอน
ต้องทำที่กรองไว้ข้างหน้า แล้วก็ใส่สาย
เขาว่าตัน
ใส่ท่อเข้าไปแล้วก็ใส่สาย เวลานี้ก็เปิดให้มันหยดเตาะเตาะเตาะ
ฝนตกมาทีเดียวเต็มก็น้ำเต็มคอนะ ต่อตั้งนานฝนตกที่เดียวเต็มเลย
น้ำหยดไง
เขาว่าตัน เป็นข้าวก่อน เขาก็ต้องไถตามร่องนี้เนาะ
ฮะ
ตามร่อง ร่อง ร่อง
เขาไถเสร็จเขาก็ดึงแค่นี้แหละ
ไม่ดินมันแน่นเถอะวะ
ฝนตกไง
เนาะ
ไม่งั้นเขาจะไม่ให้ขับรถเข้าสวนเขา ดูมันแน่นอยู่มันเป็นทาง
เออโคตรแน่นเลยอะ ถ้าฝนตกเขาไม่ให้รถเข้าไง รถมันต้อง
ปลูกอะไรเกิดอันนั้น
เนาะ
อันนี้ <laughs> ร่องรอยการรถเข้าไปสับแล้วนะครับ แต่น่าจะสับไม่ได้ <laughs> มีร่องรอยเข้าไปแล้ว
ถ้าเราทำเราต้องลงทุนกระสอบ
เฮ้ย
ฮะ แบะบามาเพลย์ตัว
เอาเพาะ เอากลับบ้านเลย
ฮอลแลนด์เลยฮอลแลนด์
นี่ครับ
นี่
มะละกอครับ
มะละกออะไรเพาะ
พันธุ์ฮอลแลนด์ครับ
ฮอลแลนด์
ฮอลแลนด์จริงไหม
จริง
ทำไมพ่อรู้
รู้
พ่อเอากลับบ้าน
อันนี้ก็มะเขือครับ
โอ้ดูสวนมะเขือเขาดูไร่ผสมผสานแล้วมันมีต้นทุเรียนมีต้นอะไรก็ไม่รู้
ผู้ในมีปรับเปลือก ปรับเปสีน้ำสีม่วง
สีม่วง
เขาก็เก็บไปขายใช่ไหม
กำลัง ออกดอกออกผลดี เออ
สวนยางอีกต่างหาก ที่นี่ฝนตกแล้วอ่ะ ฝนแล้วอ่ะ
นี่บอกตุ้มไปเหี่ยวตะวันมือเลย เป็นนับ10 คนเป็นลูก
ครับเนี่ยครับผมมันเนาะ
ตำส้มตำโ
กินไม่ได้
อ่ะบอก
เหนียว
เหนียว
ก็กินเฉพาะลูกสุกมันเท่านั้นแหละตอนแรง
เพราะรู้อีกนะว่ามะละกอฮอลแลนด์
กินแต่ลูกสุกมันก็ขายลูกสุกมัน
แปะปะแปะปะมาแล้วเด้อนะ
กินได้แล้วก็ตอนมันอยู่ที่ทางเลย
อยู่บนทางแล้ว
บนทางเลยอยู่ตรงไหน นี่มีมะเขือสีม่วงเลย กำลังดกเลย
ตรับไว้กินจ้ะ
อยู่กับ พ่อโตยพาทัวร์สวนนะคะ
ตรับไว้กินจ้ะ แค่ตรับไว้ แค่ตรับไว้
นี่ไง มะเขือเปราะ มะเขือเปราะสีม่วง
เอาไม่ใช่มะเขือยาวเนี่ย
อร่อย
เขาเก็บไปกินได้
มันยังอ่อนอยู่เลยมันยังไม่พอเก็บออกมา
ไปแล้วครับหนึ่งคันรถ กำลังทยอยออกไปครับ
มาสู้
เขาว่าฝนตกก่อนไง
นี่ผมแน่ถือ
มองไปทางไหนก็เห็นแต่สวนเลยดูต้นกล้วยว่ะ
สวนยางไว้ขาดทุน
เราจะขอปิดคลิปเพียงเท่านี้นะครับ
ยางมันถูก
อย่าลืมกดแชร์กดไลค์
ไม่ได้
ให้กับ ช่องแม่นันแม่น้อยทีมด้วยครับเพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อๆไปครับ สวัสดีครับผม
ก็ไว้ขายตอน